สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม PIEN PA PAI หรือเพียรสุโขทัยนั่นเองนะครับวันนี้ก็มาแจกแบบลายเซ็นกันเหมือนเดิมนะครับลายเซ็นที่มีความหมายที่ดีนะครับแล้วก็แจกฟรีอีกต่างหากนะครับเพื่อให้ทุกท่านนะครับนำไปเป็นแนวทางในการเขียนลายเซ็นต่อไปนะครับมาชื่อแรกกันเลยนะครับชื่อแรกก็ยากเลยนะครับคุณอิสรีนะครับอิสรีออ่างนะครับ นะครับแล้วก็สอเสือนะครับรอเรือนะครับสระอีนะครับจบด้วยยอยักษ์กรันนะครับคุณอิสรีอย่าลืมจุดนะครับต่อไปนะครับคุณฉัตรพรนะครับคุณฉัตรพรชอชิงนะครับชอชิงปื๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อเต่ารอเรือนะครับพอพานนะครับจบด้วยรอเรือนะครับใส่ไม้หันอากาศนะครับอย่าลืมจุดนะครับคุณฉัตรพรชุดคุณฉัตรพร ต่อไปนะครับคุณฟาริสศิลันนะครับ ชื่อยากมากเลยนะครับฟาริสนะครับเอาทีละคำเนาะฟอฟันนะครับ สระอารอเรือนะครับสอเสือนะครับแล้วก็สอสือสอสลานะครับแล้วก็รอเรือจบด้วยยอหญิงนะครับแบบนี้นะครับฟาริสสิลันนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับชื่อของคุณทิติวัฒน์นะครับ บอกว่าเพิ่งบรรจุรับราชการใหม่ว่าอย่างนั้นนะครับโอเคยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับแล้วก็ดีใจด้วยนะครับที่ได้รับการบรรจุได้เป็นข้าราชการนะครับถอฐานเขียนแบบนี้นะครับปึ๊บนะครับแล้วก็ต่อด้วยสระอีเลยนะครับ ทินะครับแล้วก็ติวอแหวนนะครับยกปากกานะครับแล้วก็ชอช้างนี่รวบนะครับแล้วก็วอแหวนกลัน นะครับคุณทิติวัฒน์นะครับสำหรับถอฐานนะครับอธิบายให้นิดนึงนะครับเป็นพิเศษนะครับถอฐานก็จะเขียนแบบนี้นะครับมีถุงซับในตัวนิดนึงนะครับแล้วก็สระอินะครับสระอิก็ลวดไปเลยนะครับสำหรับถอฐานเนาะมีหางถอฐานปุ๊บมาต่อด้วยสระอินะครับสระอิก็จะมีแอ่งซับตัวนี้นะครับแล้วก็ลากเส้นนะครับขึ้นไปนะครับแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับมียศถาบรรดาศักดิ์อะไรเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อเต่านะครับก็จะมีแอ่งซับนะครับแล้วก็วอแหวนนะครับที่สำคัญนะครับก็คือวอแหวนจะมีถุงซับในตัวแล้วก็เส้นก็ตวัดขึ้นนะครับแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วแม่อากาศนะครับก็จะเป็นลักษณะตะขอกวักซับนะครับแล้วก็ตัวนี้เนาะคำว่าวัดนะครับชอช้างนี่ผมรวบเนาะปึ๊บแล้วก็มาต่อด้วยวอแหวนนะครับวอแหวนก็จะมีถุงซับลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็มาต่อด้วยกรันนะครับเห็นไหมว่าเป็นเลขเก้านะครับเลขเก้าเป็นเลขมงคลนะครับสำหรับคนไทยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับยินดีด้วยสำหรับคุณทิติวัฒน์นะครับต่อไปนะครับคุณจุลาลักษณ์นะครับจอจานก็เขียนคล้ายๆกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับตัวรอจุฬาสันอานะครับลอลิงนะครับกอไก่สบรุสีนะครับแล้วก็จบด้วยนอนเนนกรันนะครับคุณจุลาลักษณ์ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับคุณสมชาตินะครับคุณสมชาติสอเสือนะครับ มอม้าชอช้างนะครับถ้าขึ้นไปนะครับ จบด้วยต่อเต่าสลีนะครับคุณสมชาติ ต่อไปนะครับคุณกุลิศลานะครับคุณกุลิศลากอไก่นะครับลอลิงนะครับแล้วก็ตัวอะไรเอ่ยสอเสือ ยกปากกาเลยนะครับแล้วก็มาต่อด้วยรอเรือจบด้วยสระอาเลยนะครับคุณกุลิศลาประมาณนี้ครับผม ต่อไปนะครับคุณคุณพลึกนะครับพลึกนี่แบบพอพานนะครับ ต่อด้วยตัวลึกนะครับแล้วก็ทอทหารทอธงสระอิแล้วก็กรันนะครับคุณพลึกนะครับมีเลขเก้าอีกแล้วนะครับประมาณนี้เนาะต่อไปคุณลิขิตนะครับลอลิงนะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ขอไข่นะครับแล้วก็จบด้วยต่อเต่านะครับคุณลิขิตประมาณนี้ ต่อไปนะครับชื่อของคุณวีระพงศ์นะครับวีระพงศ์วอแหวนนะครับ รอเรือสระนะครับพอพานงองูสอบริสีกรันนะครับคุณวีระพงศ์นะครับประมาณนี้ ต่อไปนะครับชื่อของคุณอุรัสยานะครับอุรัสยาน่าจะน่าจะคู่กับคุณณเดชน์นะครับอุรัสยาเนาะออ่างนะครับรอเรือนะครับสอเสือนะครับยอยักษ์จบด้วยสระอานะครับคุณอุรัสยาประมาณนี้ครับผม ต่อไปนะครับคุณกิตติศักดิ์นะครับกิตติศักดิ์กอไก่นะครับต่อเต่านะครับแล้วก็ต่อเต่าอีกตัวหนึ่งสระอินะครับแล้วก็คำว่าศักดิ์นะครับสอสรากอไก่ดอเด็กอิกรันนะครับแล้วใส่สระอินะครับกิตติศักดิ์ประมาณนี้ครับผม ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณทันทันลดานะครับทอทงนะครับโค้งโค้งเวอร์ชันโค้งนะครับ นะครับยอหญิงนะครับรอเรือนะครับดอเด็กจบด้วยสระอานะครับ คุณทันลดาประมาณนี้ครับผม ต่อไปคุณกิติเกียรตินะครับ เมื่อกี้กิติศักดิ์แล้วนะครับ อันนี้เป็นกิติเกียรตินะครับกอไก่นะครับต่อเต่านะครับ แล้วก็ต่อเต่าอีกตัวหนึ่งใส่สระอีไปเลยนะครับ แล้วก็คำว่าเกียรตินะครับสระเอกอไก่ยอยักษ์รอเรือต่อเต่าสระอีนะครับ คุณกิติเกียรตินะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ชื่อของเอ่อชื่อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ คุณอมลวรรณนะครับ คุณอมลวรรณองอ่างนะครับ มอม้านะครับลอลิงนะครับ แล้วก็ต่อด้วยวอแหวนนะครับวอแหวนก็ยกประกาศเลยนะครับ แล้วก็รอหันสองอย่างนะครับ แล้วก็จบด้วยนอนินนะครับ คุณอมลวรรณนะครับ โอเคสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าชื่อนะครับสิบห้าชื่อมงคลนะครับสิบห้าชื่อลายเซ็นที่มีความหมายที่ดีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้โชคดีมีเงินใช้นะครับ โชคดีมีเงินเก็บนะครับ ขอให้ถูกหวยด้วยนะครับ โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ